เครื่องดื่มเกลือแร่ Gatorade โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด สรุปผลโค้งสุดท้าย สามสิบสอง ทีมก่อนเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ในการแข่งขัน Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพื่อค้นหาสุดยอดทีมเยาวชนไทยรุ่น สิบสี่ถึงสิบหก ปีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะเป็นตัวแทนประเทศ บินลัดฟ้าเข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้าย กับทีมแชมป์จากอีก สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ในการแข่งขันรายการ Gatorade ยู ซี แอล Final ไฟว์ วี ไฟว์ Experience ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยวางรากฐานสำคัญ ในการพัฒนานักฟุตบอลเยาวชน ให้กับวงการลูกหนังไทย และการแข่งขันนี้ยังถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ ที่ทางทีมงานผู้จัด Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football จะเดินหน้าสานต่ออย่างไม่หยุดยั้งด้วย
ก็ต้องบอกว่าเอ่อ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ ฟุตบอลปีนี้นะครับเราได้รับเสียงตอบรับจากทีมเยาวชนมากมายนะครับซึ่งตอนนี้เออเราจะหาตัวแทนสองทีมนะครับเป็นตั๋วใบสุดท้ายที่จะไปแข่งเอ่อรอบชิงชนะเลิศที่บุรีรัมย์นะครับก็ จากห้าร้อยสิบสองทีมเนี่ยก็จะมีหนึ่งทีมเป็นตัวแทนไปเตะ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football Experience ที่ลอนดอนนะครับก็ต้องบอกว่าเออเราได้รับเสียงตอบรับเนี่ยดีตลอดมานะครับซึ่งเอ่อปีนี้ก็รางวัลที่เราจัดเนี่ยก็คือไปแข่ง ที่ลอนดอนซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะเราสนับสนุนให้นะครับซึ่งในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็ยังจะสนับสนุนรายการฟุตบอลของเยาวชนตลอดไปครับเอ่อต้องบอกว่าเรามีรอบคัดเลือกรอบนี้นะครับเป็นสนามสุดท้ายแล้วที่ ยี่สิบห้า นะครับในกรุงเทพซึ่งเราจะหาตัวแทนเนี่ยสามสิบสองทีมไปแข่งรอบ final ที่บุรีรัมย์นะครับก็หวังว่าจะได้ผู้ชนะแล้วก็ไปแข่งที่ลอนดอนด้วยกันครับต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือแล้วก็ความช่วยเหลืออย่างดีนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ปีนี้พิเศษมากๆเลยคือเราจะไปเตะกันในสนามบุรีรัมย์สเตเดียมเลยนะครับซึ่งรอบแปดทีมที่เป็นตัวแทนเนี่ยจะได้เตะกับสนามที่ดีที่สุดของประเทศไทยครับเราจัดปีนี้นะครับเป็นปีที่หกติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งเยาวชนไทยเนี่ยก็คือเก่งมากๆเลยพอที่ไปเตะที่ของ ยุโรปเนี่ยก็สามารถชนะทีมเก่งๆไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือว่าโคลัมเบียพวกนี้ได้นะครับซึ่งเราหวังว่าเด็กไทยเนี่ยจะสามารถโชว์ฟอร์มแล้วก็พัฒนาตัวเองพัฒนาฝีเท้าเนี่ยในการแข่งขันระดับโลกได้ครับก็ Gatorade นะครับเราสนับสนุนฟุตบอลเยาวชนนะครับซึ่งสามารถ ติดตามกิจกรรมดีๆของเราเนี่ย ได้ตลอดนะครับใน Facebook Fanpage นะครับ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football Thailand ครับ